พี่ใจดี VS พี่ใจร้าย พี่ใจร้าย พี่คิวกินอะไรอ่ะ
เอาก็กินช็อกโกแลตกินกินขนมเนี่ยเห็นปะ
โอ้ขนมเยอะจังเลยขอกินบ้างสิ
เอาบอลไม่ต้องกินหรอกช็อกโกแลตอะเดี๋ยวฟันผุ เดี๋ยวฟันผุ
โอ้ฟันพี่คิวนี่สวยมากเลยนะ
เอานี่คุณประชดผมเหรอไปดีกว่า
โอ้พี่คิวใจร้าย
เอาไปกินบนห้องดีกว่าขนมยิ่งมีน้อยๆอยู่
พี่ใจดี โอ้พี่คิวกินอะไรอ่ะน่ากินจังเลย
เลบอนอยากกินเหรออ่ะไอคิวแบง เลบอนอร่อยไหม
อร่อยครับ โอ้พี่คิวใจดีจังเลย
อ๋อก็เราเป็นพี่น้องกันนี่คิวแบง
เหมือนที่พ่อแม่สอนใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่ใจร้าย
ไม่ยิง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  เดิน เข้าเป้ายิง
พี่คิวเล่นด้วยสิ
ไม่ได้หรอกเลบอนเล่นกากเจอพี่คิวเล่นมาตั้งนานแล้วให้เลบอนมาช่วยเดี๋ยวมันก็ต้องเริ่มใหม่อ่ะโอ้ตายแน่
โอ้แต่เล่นสองคนสนุกกันกว่าอีก
อืมไม่ต้องหรอกพี่คิวเล่นคนเดียวบอลน่ะยังเด็กอยู่ไม่ต้องเล่นหรอก จริง
โอ้พี่คิวใจร้าย พี่ใจดี
ยิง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 
อุ้ยพี่คิวเล่นอะไรอ่ะน่าสนุกจังเลย
เฮ้ยบอลอยากเล่นเหรอเล่นไหม
ไม่เป็นไรเลยวันเกรงใจเดี๋ยวตาย
ไม่เป็นไรเลยบอลยิ่งเราตายเดี๋ยวเราก็เล่นเก่งเองเล่นสองคนสนุกกว่าอีกอะ บอลอย่ากดปุ่มนี้ยิงกดปุ่มนี้เดินนะ
พี่ใจร้าย
นี่ยิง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 อุ้ย น้ำหกไอ้บอลเล่นไปก่อนเลยเดี๋ยวคิวไปเอาผ้ามาเช็ด
อ้าวใครทำน้ำหกอ่ะ
อีคิวครับ
อ๋อใช่ครับอีคิวเห็นน้องทำน้ำหกก็เลยหยิบผ้ามาเช็ดให้ครับน้องกำลังจะบอกแบบนี้ครับ
อ้าวแล้วเลบอนทำหกแล้วไปให้พี่เขาเช็ดทำไมอ่ะแล้วยังเล่นเกมต่ออีกให้น้องเช็ดเอง โอ้เลบอนนี่ยังไงอ่ะ
เนื้อไม่เป็นไรถ้าเกิดเราทำผิดอ่ะเราก็ต้องยอมรับผิดนะอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวคิวเล่นแทนไปเลยบอลเช็ดให้เสร็จเลย
โอ้ทำไมพี่คิวใจร้ายจัง
เออนะตามน้ำไปก่อน
พี่ใจดี
เฮ้ยเลบอนน้ำหกทำยังไงดีอ๋องั้นเดี๋ยวคิวไปเอาผ้ามาเช็ดให้นะ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดเอง
ไม่เป็นไรหรอกเลบอน
ทำยังไงดีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวคิวเช็ดให้ คุณนะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวคิวเช็ดให้นะเลบอน
พี่ใจร้าย ให้พี่คิวสอนการบ้านหน่อยสิ
ไม่ได้หรอกก็เวลาเรียนทำไมไม่ตั้งใจอ่ะโหตอนครูเขาสอนบอลก็ตั้งใจมั่งดิ
เลวันก็ตั้งใจแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นการบ้านอ่ะเลวันไม่เข้าใจอ่ะ
อืมก็เวลาเรียนอ่ะบอลไม่ฟังเองมัวแต่คุยใช่ไหมล่ะคิวรู้น่ะทำเองไปเลย ไม่งั้นก็ไปถามพ่อกับแม่หนูนี่คือไม่ว่าง
โหพี่คิวใจร้ายจัง พี่ใจดี พี่คิวสอนการบ้านหน่อยสิ
โอเคเดี๋ยวคิวค่อยเล่นโทรศัพท์เดี๋ยวคิวสอนเลยบอลก่อนไหนข้อไหนหรอ
เนี่ย
อ๋อข้อนี้หรอเลบอนเห็นไหมเลบอนเดี๋ยวดูสิสิบบวกกับสี่ได้เท่าไหร่ดูสิสิบเอาสิบไว้ในใจและชูสี่ขึ้นมา
สิบสี่เหรอ
ใช่แล้วเราก็เติมสิบสี่เข้าไป
ไม่ได้บองข้อนี้ผิดนะ
เลบอนเขาโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าคุณยายให้ตังค์มาสิบบาทแล้วพ่อให้อีกสิบบาทแสดงว่าเราต้องเอาสิบกับสิบมาบวกกันใช่ไหมสิบบวกสิบได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสิบครับ
อ่ะได้ยี่สิบใช่ไหมอ่ะเก่งมากเห็นไหมเลบอนทำได้แล้วนี่
อ่ะทำต่อเลย อ่ะยี่สิบโหพี่คิวใจดีจังเลย
ไม่ขนาดนั้นหรอกแค่เลวันทำไม่ได้คิวก็อยากให้เรียนทำได้มั่งก็จะได้เข้าใจในการเรียนด้วย โอเคไหม
โอเค
อ่ะ ไหนข้อต่อไปดูสิ
พี่ใจร้าย อุ้ยเมื่อกี้เราดูหนังผีอะไม่น่าดูเลยอะ ไปนอนกับพี่คิวดีกว่า กลัวก็กลัว
พี่คิวหลับยัง
อืมอะไร
คนจะนอนอะไร
ก็เมื่อกี้เรวันดูหนังผีอ่ะนอนกลัวผีอ่ะขอนอนด้วยคนสิ
เอ้ยไม่อย่างงมงายดิไม่มีผีหรอกบอล
แต่ว่าเลวันกลัวเลวันขอนอนด้วยสิ
ไม่เอาอ่ะมันอึดอัดนอนสองคนนะไม่เอา
งั้นพี่คิวนอนข้างล่างกับเลบอนไหม
ไม่เอาไม่ชอบนอนข้างล่าง
โอ้พี่คิวใจร้าย พี่ใจดี
อ้าวไอคิวบอกแล้วไงว่าอย่าดูหนังผีก่อนนอนมันจะติดเห็นไหมกลัวเลยไม่เป็นไรหรอกมานอนกับไอคิวเลยมะ
แล้วคิวจะอึดอัดไหมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกนอนด้วยกันเนี่ยอุ่นดี
นี่พี่คิวใจดีจังเลย
ไม่เป็นไรหรอกมานอนด้วยกันมา อ่ะนี่นอนด้วยกันอุ่นดีอ่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆนี่ก็คือ
คะแนน นี่ก็คือพี่ใจดี VS พี่ใจร้ายนะครับ
ตอนตอนที่พี่อีคิวใจร้ายเนี่ยคือ
น่ากลัวมากครับแต่ตอนใจดีก็คือใจดีนะครับ แล้วเราก็เห็นน้องยิ้มด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆชอบพี่ใจดีหรือพี่ใจร้ายกันครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นน้องอยู่อยู่หรือเป็นพี่อยู่นะครับ เราก็ควรจะทำดีกับเขาด้วยนะครับ
ใช่ครับและอันไหนไม่ดีก็อย่าไปทำนะครับ
ใช่ครับแล้วพี่น้องนะครับ ก็ควรจะรักกันนะครับ แล้วใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดกดกดแชร์
กด subscribe
กด
กระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเพื่อไปไม่พลาดคลิปใหม่จาก Ikq
เลบอนแชร์
FamilyFun อ้าวเป็นอะไรเนี่ย
กำลังจะแชร์แนว
อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย